บรรดาท่านพระภิกษุสามเณรทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ใกล้จะเจริญพระกรรมฐานแล้วเป็นเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเศษแต่ว่าก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานก็ขอฟังเรื่องบุคคลตัวอย่างสีก่อน แต่ก่อนที่จะพูดถึงว่าคนตัวอย่างก็อยขอให้สติกบรรดาเพื่อนสาธรรมิกาทั้งหลายเพราะว่าหลายท่านเดียกันทั้งหมดเพราะว่าขอให้ใช้คําว่าทั้งหมดด้วยว่า <c oughs> วันนี้มีโอกาสว่างจากการรับแขกนิดหน่อยได้มีโอกาสเดินไปตรวจสถานที่ เห็นบรรดาพิุสสมณีน,นหลายท่านทำกิจการงานการํำหน้าที่ก็ตนที่จะพึงทำา <c oughs> รือว่าทุกคนทำตามความสามารถที่พึงทำได้โดยที่ผมไม่ได้ใช้ให้ท่านทำา <c oughs> ้วว่าทุกท่านทำด้วยความเต็มใจและด้วยศรัทธาอันนี้เป็นเครื่องหน้าโมทนาอย่างยิ่ง เพราะว่าการบริหารวัดการสร้างเสริมการตกแต่งวัดให้ดีอย่างนี้ท่านจัดว่าเป็นมหากุศลเพราะว่าเป็นกุศลน,นี้เนื่องด้วยวิหารทานผมขออนุโมทนาในความดีของทุกท่านที่ต่างคนต่างทำงานตามหน้าที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานสร้างวัดแต่เป็นงานสน่วนอื่น ที่เป็นปัจยัยให้วัดมีความเจริญรุ่งเรืองก็ขอ,อนมโมทนาแต่ทว่าเมื่อคืนนี้ที่แล้วมาออกเดินตรวจภูมิประเทศคือสถานที่ไปพบบางท่านเข้าออกประตูปิดดังเกินไปคือ <c oughs> เวลาปิดเปิดใช้เสียงดังบ้าง บางท่านก็ไปทํางานเข้าในเวลากลางคืนเพราะเวลาที่เขาต้องการความสงัดกิจการที่ตอนที่ทําอย่างนี้มันเป็นการขาดทุนผมยังไม่ถึงกับติท่านแต่ว่าขอติงไว้ให้ในายเวว่าเวลาที่เขาจะเจริญสมถะกรรมาฐานมิปสนากรรมาฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเวลากลางคืน ไม่ควรจะใช้เสียงเลยเพราะว่าเราทราบไม่ได้ว่าการเจริญก,กรรมธรระกรรมฐานมิปัสนากรรมฐานของท่านใดจะใช้เวลาเท่าไหรจงอย่าคิดว่าท่านจะทำกันแค่ครึ่งชั่วโมงหรือสิบนาทีสามสิบนาทีห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงบางท่านก็อาจจะใช้อารมณ์ตลอยคืนก็ได้ก่อนจะหลับ ดีงนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาพิสุทธิ์สมณนนีทั้งหลายในเวลากลางคืนคนระยงดเสียงเสียดขาดสำหรับทางร้านค้าที่อยาฟังวิทยุก็ขอให้ฟังกันในเสียงเบาๆพอฟังกันเฉพาะในบริเวณที่นั่งใกล้ๆได้ยินใน้โปรดอย่าให้เสียงไปรบกวนพระหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่กำลังเจริญพระกรรมฐาน เพราะว่ากิจการงานอย่างนี้เป็นเรื่องการขาดทุนอย่างริ่งเพราะว่าการเจริญกรรมฐานเป็นมหากุศลแต่การสร้างเสียงรบกวนก็เป็นมหาอกุศลเหมือนกันท่านที่เจริญกรรมฐานมีบุญใหญ่แต่การส่งเสียงรบกวนบนเป็นบาปใหญ่ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงอย่าทำเพราะมันขาดทุน ตอนนี้ไปผมขอเล่าเรื่องของผมสรุปเมื่อคืนนี้แล้วสรุปมาในตอนต้นนี่สำหรับตอนหลังที่เวลาที่ผมตายลงไปหรือว่าเกือบตายก็ดีผมม,มีอารมณ์ใจมีความสุขทั้งทั้งที่ร่างกายที่เขาเรียกกันว่ามีทุกขเวทนาอย่างสาััส ซึ่งท่านนั้นหลายจะเห็นว่าก่อนจะตายแต่ละครั้งอาการมันก็บีบคั้นทุกอย่างอย่างอาการอื่นก็ดีเสียก็ดีแน่นจุกทางอกคนมาเกือบจะให้ใจไม่ออกจึงก็ทั้งนอนไม่ได้อาการอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่ามันเป็นอาการปกติหรือว่าเป็นอาการที่ทรมานอย่างยิ่ง ขอให้ท่านหลายช่วยกันวิชนิดิกนีวิชัชชยเอาเนื่การอีกประการหนึ่งอีกตอนหนึ่งนี้เมื่อปีพศออ .2512 นั่นก็เพราะอาศัยความร้อนเผาผลาญจึงกระทั่งกำลังกายทนไม่ไหวทรงตัวอยู่ไม่ได้อยู่ในงานไม่ได้เดี๋ยวไปช่วยงานพระภูวิชาญชายคุณ ต้องรีบกลับเพราะรู้สึกว่าหน้ามันมืดเวียนทิศใจวิวอารมณ์ใจสันนิษฐ์เกือบจะทรงตัวไม่ไหว,วยืนนั่งก็ไม่เป็นสุขยืนก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขเรื่องเดินไม่ต้องพูดกันเดินมากว่าจะลงเรือหางยาวได้รู้สึกว่ามันวิวใกล้จะลมหลายครั้ง แต่ก็พยายามเอากําลังใจเข้าไปควบคุมไว้ทรงกายไม่บอกใครว่าป่วยอาการอย่างนี้ท่านเห็นว่ามันเป็นอาการของความสุขหรือว่าเป็นอาการของความทุกข์ท่านเห็นว่ามันทุกข์มากหรือว่าทุกข์น้อยแต่ความจริงสำหรับผม มีความรู้สึกว่าทุกขเวทนามันบีบคั้นร่างกายมากและมาตอนสุดท้ายเมื่อปีพศ2515ปีนี้เป็นปีสำคัญเพราะว่าเป็นปีครบ12ปีตามกำหนดที่สัญญากันไว้ หากว่าท่านจะถามว่าผมสัญญากับใครถ้าผมบอกไปท่านอาจจะเห็นว่าผมเพ้อเจือเหลวไหลก็ได้แต่ผมก็บจะบอกกับท่านเพราะาการอย่างนั้นหรือว่าวาระน้ำกิจอย่างนั้นสักวันหนึ่งถ้าท่านนั้นไหลไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในกิจในการที่รับคำแนะนำสั่งสอน แ่ลว่าการแนะนำสั่งสอนของเรานี่สอนมากเกินไปสอนเสียทุกอย่างซึ่งผมคิดว่าคงไม่มีสำนักไหนเขาทำกันแบบนี้แต่ทั้งนี้ผมก็ถือว่าถ้าทำใดที่เป็นคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระจินศสีมีอยู่เพียงใดที่สอนนี้มันก็ยังไม่ถึงแปดหมื่นสี่พันรรมคัน แล้วก็ว่าการรันแต่เฉพาะในด้านปฏิบัติผมไม่มีนิสัยปกปิดวิชาความรู้ใดๆ <c oughs> สิ่งใดทุกอย่างถ้าท่านสามารถจะพึงรับได้ผมพร้อมจะให้แต่ได้ว่าถ้าท่านรับไม่ได้ก็ไม่รู้จะให้อย่างไาการรับจะพึงรับได้นั่นก็คือหนึ <c oughs> <ๆ>่งมีจรณะสิบห้าครบถ้วน สองมีบารมีสิครบทวนสามมีอิทธิบาทสี่ครบทวน,นสี่มีพรหมหารสี่ครบทวนห้ารักล,ล,ละกะติอคติสี่ครบทวนหกอะไรดีพยายามกมนิวรจะให้เป็นเจ้าของหัวใจเจ็ด มีอารมณ์รักในอริยสัจทั้งสี่สร้างความเข้าใจในอริยสัจทั้งสี่ถ้าอารมณ์ของท่านลหลายส่งได้อย่างนี้ <c oughs> ผมก็คิดว่าความรู้ความสามารถที่ผมได้มาเล็กน้อยในพระพุทธศาสนาท่านทั้งหลายก็สามารถจะรับไว้ไดหมด แต่ความจริงความรู้ความสามารถของผมนี่ไม่มีอะไรมากเลยสิ่งที่จะพึงได้มาในพุทธศาสนาก็คงจะเป็นหยดหยดหนึ่งไหนในไหลพันล้านหยดที่องค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีแต่ทิ้งกันนั้นก็ดีก็วิธีหน้าเสียดายว่ายังไม่มีใครสามารถจะรับภาระนี้ได้หมด แต่ทิ้งอะไรก็ดีก็มีหลายท่านที่ตั้งใจจริงมีการเสียสละทุกอย่างทั้งกำลังกายกำลังความคิดกำลังทรัพย์มีสันโดษตัดโลภความโลภพยายามแล,ละตัดโคอโทสะโท,สะ,โทสะความโกรธ ตัดโมหะความหลงซึ่งเป็นจริยาที่คล้ายคลึงกันกันกบผมที่ปฏิบัติมาในเบื้องตนคิดว่าท่านหลายเหล่านี้ก็คงจะรับเอาไปได้แต่ผมก็จะพยายามทุกอย่างที่มีอยู่ถ้ากว่าท่านเห็นว่าท่านผูนใดมีความสามารถแต่ผมจะไม่เลือกบุคคล ถ้าให้ก็ให้ทุกคนแต่ใครรับได้คนนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นปัจจัยผมเบาใจอย่างยิ่งเพราะว่าคุณสมบัติที่ได้มานิดหนึ่งในพระพุทธศาสนาอยากจะให้ท่านทั้งหลายรับไปให้หมดและยิ่งรับมาจากที่อื่นดีกว่าผมผมจะพอใจอย่างยิ่งเพราะทั้งนี้จะได้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา นี่เมื่ว่ากันต่อไปถ้าอาการตายครั้งอาการจะตายครั้งที่สุดท้ายคั้ที่หกครั้งที่ห้าสินะมันเป็นทุกขเวทนาอย่างสาหัสคือว่านับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเป็นต้นมาผมถูกอาการบีบคั้นในโรคทางกระเพาะอาหารและลำไส้ ยาฉันอะไรจะบ,บริโภคอะไรก็ตามมันก็จุกมันก็เสียดอาการจุกเสียดที่มันมีทุกวันบางวันก็มากบางวันก็น้อยบางวันก็ทลุกไม่ขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งผมมีอาการหนักจนกระทั่งลุกไม่ขึ้นแต่มีแขกท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านนำคนมาจากพิสุนโลก ท่านมาหาผมลุกจากที่นอนไม่ไหวท่านมาเรียกผมก็บอกว่าวันนี้รับแขกไม่ไหวเพราะร่างกายลุกไม่ขึ้นบันทั้งจุกทั้งเสียดผลที่ได้รับก็คือข่าวกลับมาทีหลังว่าท่านบอกว่าท่านโกรธมากหาไว้ฉีกหน้าท่าน่านนุสานนำเพื่อนมาจากที่ไกลแต่ก็ไม่พยายามรับ เนี่ยอารมณ์อย่างนี้ไม่ได้ฟังแล้วเราก็ต้องวางอาการจูจจ่เสียดแบบนี้มันทำลายร่างทางกายตลอดมาจนท่าง,งสูบผอมฉันอาหารไม่ไหวยายฉันอาหารก็ต้องเลือกแตะเข้าไปสองสามช้อนแม้แต่ช้อนเลช้อนแรกวันหลังบางทีมันก็ไม่อยากจะกลืนแต่ก็ไม่ทราบว่าร่างกายมาส่งยืนได้ย่างไงการอาเจียนมีเป็นปกติ บางวันแล้วบ่อยวันที่สุดนั่งนั่งอยู่ดีๆพอลุกขึ้นมาคนหน้ามืดแล้วบางครั้งก็ไอเป็นเดือนถ้าให้หมอตรวจปรา,ปรารปรกฏว่าไม่พบโรคทั้งทั้งที่กำลังไอที่กำลังไอเีจยนก็ยังมีคนมาใช้ให้ทำภารกิจของท่านวันทั้งวันและท่านผู้มานี่ก็ไม่ได้ดูอาการว่าผมป่วยหรือไม่ป่วย อาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขและอาการของความทุกข์ในสุดกายายก็เจียนหนักอา้เจีนยนจนตั้งฉันอะไรไม่ไหวแต่ถ้าว่ากำลังใจของผมนั่นเราพูดเกงถึงกกายเรื่องทุกขเวทนาต่างกายและไม่เกิดขึ้นมาอย่างไรเราก็รู้แล้วเพราะเราไม่ใช่หัวหลักหัวต่อ มันก็รู้ได้กันทุกคนไม่ใช่ว่าคนที่บทมานานเคยเจริญสมณธรรมพอสมควรหรือว่าถึงแม้แต่พระอรหันต์เช่นท่านท่านพระสัจฉิเวลาก่อนหน้าที่ท่านจะนิพพานเล็กน้อยอาการเช่นผมที่เป็นท่านเป็นเหมือนกันกันกบผม นี่ประเดี๋ยวท่านจะคิดว่าผมย่องไปเกิดทันท่านท่านเข,ข้าสมัยนั้นผมเกิดแล้วเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้จากขันธวัชในพระไตรปิฎกท่านมียการอย่างเดียวกับผมทุกอย่างจนกระทั่งทนไม่ไหวให้พระปรินิมลองค์สมเด็จพระลรมมไตรบรมสารคัญดาสมาสัพพุทธรรมปราโรด เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาให้ก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้า,ามีทุกขเวทนาหนักความดีที่มีอยู่เห็นจะสลายตัวเสร็จแล้วตอนนั้นองค์สมเด็จพระบัีแก้วจะในทรงตรามมาสชัชิรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเธอหรือหรือว่าเธอมีในรูปเวทนาสัญญาสังขารนิญ,ญาณ ท่านพระสัชชิก็กราบทูลว่าไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะเมื่อพระสัชชิตอบอย่างนี้องค์สมเด็จพระพินสียังได้มีพระพุพธีการัสว่าสัชชิความดีของเธอยังไม่หมดเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงพยากรณ์อย่างนั้นท่านก็ชื่นใจหลังจากนั้นไม่เท่าไรทนน่านก็นิพพาน เพราะว่าท่านเวลาท่านปวดท่านเสียดแต่ท่านท่านไม่ไดู้กพันร่างกายอยู่ยังมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา <c oughs> อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอาการของร่างกายในเมื่อองค์สมเด็จไปจอมไตรตัดอย่างนั้นธรรมปีติก็เกิด <c oughs> อารมณ์ที่เข้าไปคล้องทุกขเวทนามันก็วางนี่ผมก็จะมาบอกแท้ากายของผมแต่ว่าท่านอย่คิดว่าผมเป็นพระราหันอย่างแบบทาสัินะอย่าคิดอย่างนั้นจงคิดแต่เพียงว่าผมเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาเรานี่เองเพราะตั้งแต่ต้นหลังจากที่ผมตายครั้งที่สาม คือที่ผมเล่าว่าระหว่างนั้นสภาวะของจิตมันเข้าไปเห็นพระนิพพานแล้วพระทา่านกระเตือนบอกว่าเธอจงกลับไปเจริมวิปสนาญานให้ให้เข้มข้นแ้าการที่เข้ามาในเขตนี้หมดกำลังกายก็เพราะว่าวิปสนาญานอ่อนไปแต่ว่ากำลังสมาธิของเธอดี เมื่อองค์สมเด็จพระจินศสีจัดอย่างนั้นนี่ตามภาพในมิจฉาที่ตายจะหาโอ,โอ,โอตริพนุสธรรมก็เชิญไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นเวลาเรื่องของความตายผมกลับมาผมทํายังไงทราบไหมท่านผมไม่พยายามนั่งหลับหูหลับตาให้มากนะักจะมีหลับบ้างก็น,นิดหน่อยในเวลาหลับตาจเจริญเจริญธรรม ส่วนสำคัญที่สุดงานผมหนักไม่งานหลายด้านงานโยธาที่การงานยุ่งกับการสอนงานยุ่งกับภาระเรื่องของพระมันแบกเกือบจะไม่ไหววันทั้งวันคืนทั้งคืนเรื่องของคนก็หนักแค่ก็มากร่างกายก็ไม่ดีแต่ผมก็เอาเวลาทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละเอามาเป็นวิปาาัสสนาญาณ คนขึ้นมาหาผมทุกคนผมจะถามเขาว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ในความเป็นอยู่การแต่งงานมีความสุขไหมสามีเป็นยังไงพัญญาเป็นยังไงบรเป็นยังไงแต่ทุกคนเขาก็ตอบว่ามันมีความทุกข์ผมก็จำไว้ ว่าการแต่งงานไม่เป็นเรื่องมันทุกถามทุกคนไม่มีใครตอบว่าเป็นมีความสุขคนที่ไม่มีลูกอยากจะมีลูกแต่คนที่มีลูกแล้วถามก็บอกมีลูกแต่และคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์นี่ถ้าเป็นสตรีสาวเวลาขึ้นมาหาผมผมก็ถามว่าเธอมีความสุขดีหรือร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ชอบถามถามว่าเวลาที่จะมีประจำเดือนน้ะมันปวดท้องไหมบางคนหน้าตาสวยสดงามมากตอก็ปวดทรบทนไม่ไหวถามที่กำลังใจกิจการงานทุกอย่างความภาระที่มีอยู่เธอก็ตอบว่าทุกเธอก็ตอบว่าลำบากผมก็เอาอารมณ์ทางหลายเหล่านี้แหละมาเป็นเครื่องสอนใจผม ว่าคนทุกคนที่หลงอยู่ในขันห้ามันเป็นทุกข์ท่านี้เวลาที่ผมพบอะไรขึ้นมาผมถือสับจุดสับหนึ่งคือว่าถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ใครเขาชมเราก็ไม่ติดในคำชมมีความรู้สึกว่าคนที่ชมนี่ตาไม่ดีเพราะผมไม่มีอะไรจะดีทำไมถึงมันนั่งชมกันว่าดี ถ้าไปโดนใครเขาติผมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านโดนติโดนด่ามากกว่าเราท่านดีขนาดนั้นถ้ายัางโดนติโดนดา่าก็ไอเรานี่มีความดีไม่ได้หนึ่งในหลายแสนล้านของท่านทําไมเราจะไม่โดนดา่าโดนติผมก็ใช้อารมณ์ธรรมดาถ้าทุกขเวทนามมนเกิดขึ้นผมไม่ได้สนใจมันนะัก ถือว่ามียาบรรเทาได้ก็บรรเทาไปถ้าบรรเทาไม่ไหวมันจะตายก็ชฉาเว่ามันผมไม่ได้สนใจแต่การป่วยใครถามก็บอกว่าป่วยถามว่ารู้สึกในทุกขเวทนาไหมก็ต้องตอบว่ารู้รู้จนกระทั่งมีความรังเกียจร่างกายเพราะร่างกายนี่มันไม่มีสภาวะแห่งความดีอะไรเลย ฉะนั้นอารมณ์ใจของผมทั้งหมดจริงจิตตั้งอยู่ในคำหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสอสอนในมหาสติปัฏฐานสูตรนอกจากเ,าเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วความจริงถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอารมณ์มันก็ไม่เกาะไม่แยกเกาะยังไงคนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่มันเป็นของธรรมดา ความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดาการมีาการเสียแทงเกิดทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดานินทาดละสันเสริญมันเป็นของธรรมดามีกินหรือไม่มีกินมันเป็นของธรรมดาท้านจะเกาะอะไรในเมื่ออารมณ์ยึดธรรมดาได้แล้วผมก็เลยคิดว่าร่างกายนี้ไม่ช่ามันก็ฟัง มันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เป็นเรือนร่างที่กิเลสตัณหาอ,อุปาทานและอกุศนลกรรมสร้างขึ้นเราถือว่ามันกับเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวกันเรือนร่างกายมันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิตเท่านั้นจะพังเมื่อไห่ก็เชิญและนอกจากนั้นใครจะมาบอกว่าทรัพย์สมบัติผมมีที่น,น่นทรัพย์สมบัติมีที่นี่จะมาพูดกับผมเลย ผมสันทิษะปฏิเสธทันทีเพราเรื่องนี้ไม่ต้องพูดฉันเป็นคนไม่มีอะไรแม้แต่ร่างกายของฉันมันก็ยังจะสลายตัวทำไมจริงจะมาบอกว่าฉันมีทรัพย์อยู่ที่นั่นฉันมีทรัพย์อยู่ที่นี่นีนอนน่อารมณ์อยนนี้มีสภาพเป็นปกติ ฉะนั้นเวลาที่มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสเพียงใดอารมณ์ใจของผมก็สบายไม่มีความเดือดร้อนเลยมีอารมณ์เป็นสุขที่ว่านี่มันเป็นธรรมดาของมันขันห้ามันจกขันห้ามันเสียดมันอาเจียนมันหวาดมันวิวรู้ไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่ว่าเือเป็นธรรมดานี่มันจะตายแล้วก็เฉย มันจะอยู่ก็อยู่มันจะพังก็พังช่างของมันไปถ้าจะถามว่าทรัพย์สินท่างหลายที่ก่อสร้างไว้ที่มีไว้ในพระพุทธศาสนา <c oughs> นี่มันไม่ใช่สบัตยของผมนี่มันเป็นสมบตยของพุทธศาสนาผมจะไปห่วงกันเรื่องอะไรอารมณ์มันก็เป็นสุขใจเป็นสุขเมื่อใจเป็นสุขแล้วร่างกายไมนจะทุกข์ยังไงก็ช่างหัวมัน มันจะทุกข์ก็ทุกข์ในใจเป็นสุขที่ก็หมดเรื่องอารมณ์เป็นสุขจริงๆแล้วถามถ้าจะถามว่าทุกขเวทนาเบียดเบียนใช้อะไรนะครับ <c oughs> ผมก็ตอบว่าผมไม่ได้เช่าฌานสมาบัติอย่างที่เขาทากันไม่ใช่เว้นนั่งใช่อารมณ์เครียดก็ไม่การหลีกเลี่ยงทุกขเวทนาผมปล่อยใจสบ,สบายๆที่ว่าเรื่องธรรมดาของมันก็ของมัน อารมณ์ใจของผมเวลานั้นก็มีว่าจับถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นศรณะน่าคิดว่าองค์สมเด็ดพจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเสริฐกว่าเราขันห้าอย่างพังแต่ขันห้าของเรา,เราซึ่งเป็นเดนส่วนหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่จะทรงตัวอย่างนี้ได้อย่างไง ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมีความสุขก็เพราะจิตใจไม่ติดเจติแคนห้าเพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลายใจก็มีความสุขร่างกายเครียดใจก็ไม่เครียดด้วยใจเมีอารมณมสบายสบายจนทั้งใครเขาก็มาขา้างในกฏิกี่คนกี่คนผมก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมด <c oughs> ไม่รู้ว่าเขามากันมาอะไรนี่ระบ,บรรดาท่านทั้งหลาย เป็นอนุว่าการที่ผมสรุปเพท่อนเรนฟังก็เพื่อจะได้รู้ถึงกำลังใจที่ผมใช้อยู่ว่าผมนี่ไม่ได้ทำรรการเครียดแบบเขานั่งห้าชัช่วโมงสีช่ชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่มีสำหรับผมผมใช้อารมณ์ยามปกติเป็นสมถะหรือะวิปัสนาใช้ใจสบายๆคนไี้สุดอารมณ์ใจก็เป็นสุขเราสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเช่แล้ว ก็ขอแล้วครับไว้ขอความสุขสวัสดทิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแก่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสำหรับเรื่องการตายของผมก็ขอจบลงในขั้นที่หกแต่เพียงเท่านี้